호접은 가라. 호접은 가!
โอเค อีกคลิปหนึ่งแล้วครับ เป็นคลิปสุดท้ายแล้ว หลายคนสงสัยกันมากว่าเจอไอใน พี วี พี แล้วทำไมมันเอาลงยากจัง ทำไมอยู่ดีๆเลือดมันเด้งกลับมาเต็มเอง มันโกงหรือเปล่า มันใช้โปรหรือเปล่า blah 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 เอ่อ ไม่ใช่นะฮะ จริงๆมันเป็นเนื่องจาก mechanic ของสกิลสกิลหนึ่งที่ชื่อว่า Autosuggestion สกิล สองร้อยห้าสิบ mana นี้เมื่อใช้แล้วจะเพิ่ม Max เอช พี และ Max เอ็ม พี ให้ตัวเอง หนึ่งจุดห้า เท่าครับ ก็คือไปขยายหลอดเลือดอะพูดง่ายๆ แต่สิ่งที่สกิลนี้ไม่ได้พูดถึงก็คือ เอ่อ ช่าง Facebook มันฮะ โอเค กลับมาเรื่องของเราคือ สกิลนี้สิ่งที่ไม่ได้บอกเราก็คือ มันจะคูณเลือดของเราในระหว่างที่เรากดสกิลไปเป็นสองเท่าด้วย งงใช่ไหมครับว่ามันยังไง ก่อนอื่นผมจะให้เห็ดตีเลือดผมให้เหลือครึ่งหลอดนะครับ โอ้ยขยันตีหน่อย เหลือครึ่งหลอดน่าจะประมาณขีดตรงกลางครับ โอเค ใช้ได้แล้ว โอเค เลือดผมเหลือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วจากนั้นผมก็จะกดสกิลนี้ครับ
내 진정한 힘을 보여드리죠.
เลือดผมถูกเพิ่มมา หนึ่งจุดห้า เท่า แปลว่าเลือดตอนนี้สูงสุดของผมคือ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม แต่ดูจากหลอดเลือดของผมครับ ตอนนี้มันจะอยู่แค่ประมาณ สองในสาม เอง แปลว่าเลือดของผมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเรามาดูกันนะครับว่าพอ buff มันหมดลงเนี่ย เลือดของผมจะเด้งกลับมาเป็นเท่าไหร่ ถ้าตามสมมติฐานคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คูณสอง ต้องประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือกลับมาเกือบเต็มนั่นไง ตามนั้นเลยครับ อ้าว แบบนี้ถ้าเกิดเราไปตีมันตอน buff ก็แปลว่าเลือดจะเด้งกลับมาเต็มเลยสิ ก็ถูกนะ ดังนั้นแล้วควรจะปล่อยให้มีสองวิธีในการจัดการหรือแก้ทางกับท่านี้ครับ เพราะว่าวิธีที่หนึ่งก็คือรีบฆ่าไอให้ตายโดยไวที่สุด ไอไม่ใช่ตัวละครที่ถึกอะไรเลยนะครับ เลือดมันค่อนข้างน้อยนะ อ่า แล้วก็ท่านี้ถ้าเกิดเราอัพลด mana ค่าใช้สกิลมา มันจะใช้แค่สองร้อย mana เองนะ แล้วบางคนมี อี แอล พี ลบ mana ค่าใช้สกิลอีก หรือใส่ชุดฮีโร่ลดไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย มันก็จะเหลือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ย่อมๆ ราวๆนั้น ดังนั้น ถ้าเราฆ่าไอไม่ได้ไว ก็ควรจะหาธาตุลมหรือธาตุไฟหรือธาตุน้ำก็ได้ ธาตุมืดก็ดีครับ ดูด mana เขาไม่ให้มี mana ใช้สกิลนี้ไปเลย แต่ถ้าเจอถึกๆ แนะนำธาตุไฟครับ ให้ไฟเผาตายแล้วก็ burn mana ไปด้วยพร้อมๆกัน โอเคครับ เพื่อเดี๋ยวผมจะทดสอบอีกรอบนะ คือผมปล่อยให้เห็ดตีจนเลือดผมจะหมดหลอด อ่า โอ้ย ผล หกเอ็กซ์ มาติดเลยตอนนี้ โอเค ผมจะให้ตีจนเลือดหมดหลอดเลยเกือบๆตายครับ แล้วผมจะกดท่านี้เพื่อดูว่าเลือดมันคูณสองจริงๆนะ ไม่ได้บวก บั๊กไม่ได้อะไรทั้งนั้น อ่ะสมมุติว่าอ่ะตอนนี้เลือดเราประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราคูณสองเลือดก็จะต้องเพิ่มมาประมาณ สอง สองคูณหนึ่งได้สองดังนั้นก็จะเพิ่มมาอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือแทบไม่ขึ้นเลยแบบนี้ฮะเลือดผมเหลือหนึ่ง กดมามันก็จะกลายเป็นสองถูกไหมครับ อ่า สังเกตว่าผมกด buff กี่รอบเลือดผมก็จะไม่เด้งแล้ว ทีนี้ถ้าเกิดผมสมมติว่าตีให้ให้เห็ดตีจนกระทั่งเลือดเด้งแบบนี้แล้วผมค่อยๆกด buff เรื่อยๆนะครับ
내 진정한 힘을 보여드리죠.
พอ buff หมดลงเลือดผมจะเด้งค่อยๆเพิ่มเด้งเพิ่มขึ้นรอ buff หมดก่อนนะครับ รอประมาณสิบวินาที หมั่นไส้เห็ดตีก่อนได้ไหม เอ่อ อ่ะฮะ สังเกตว่าเลือดผมเด้งเพิ่มขึ้นมานะฮะ
보여드리죠.
และยิ่งผมใช้ skill เลือดมันก็จะได้ค่อยๆเด้งคูณสองขึ้นมาเรื่อยๆแล้วผลนี้ไม่ใช่แค่ตัวเองนะครับมันมีผลกับเพื่อนร่วมทีมด้วย ค่อนข้างเป็น skill ที่ป่วนเอาเรื่องเลยนะ แล้วหลายคนจะงงว่าอ้าวจานรอบที่แล้วคลิปผมแนะนำให้อัพขยายระยะเวลาไปใน dungeon แล้วทีนี้มาอัพเป็นลด resource แทนยังไงเนี่ย จานแนะนำอะไรกันแน่ ก็คือ ไอ้ลด resource เนี่ยหรือลด mana ค่าใช้ skill อะครับลดเหลือสองร้อยมันจะเหมาะกับสาย พี วี พี นะคือสามารถเปิด buff นี้ได้ไวมากยิ่งขึ้น แต่สำหรับสายลงดันหรือสาย support การอัพขยายระยะเวลาเนี่ยมันจะทำให้เพื่อน buff อยู่นานขึ้น ก็ขยายหลอดเลือดนานขึ้นแล้วก็ผลบวก blast มันจะอยู่นานขึ้น ก็มันดีกันคนละแบบนะคือ ใช้ได้ไวกับใช้ได้นานจะได้ไม่ต้องกดบ่อย ก็แยกตามสายหรือตามสไตล์การเล่นของเพื่อนๆได้เลยนะครับ ปิดคลิปละไปละบ๊ายบาย